การทำงานของผมเนี่ยผมเริ่มจากการที่เราแต่งรถ
ครับ
รถเนี่ยคือแรงบันดาลใจในการเขียนแบบ อันนี้ก็สร้างด้วยอารูชีต
มันเขียนว่าอะไรเนี่ยมันคืออะไร
สำนักอารูชีตเขาเป็นคนทำให้แต่ติ๊กเกอร์เนี่ยผมไปได้มา
เหรอ มันมันมันคืออะไรครับอันนี้
เขาบอกว่าความลงตัว ปีนี้เป็นปีที่สิบหกแล้ว
ไอ้ยา
เข้าปีที่สิบหก
ก็ถ้าเป็นลูกสาวก็เข้ามหาลัยอ่ะ
สุรพลร้องได้ตอนนี้เลยไอ้หนูเที่ยวไหม มันก็เลยกลายเป็นที่มาของ UNLEASHED ยี่สิบสองแปลว่าอะไรวะปลดปล่อยกะหรี่วงเวียนยี่สิบสอง
อ่า สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะฮะนี่ผมเนี่ยมีนัดกับสุภาพบุรุษหนึ่งท่านนะครับ แหม่รถของเขาเนี่ยก็อาจจะเลยยุค เก้าสิบ มาสักนิดหน่อยนะฮะแต่ก็อร่อยชื่นใจอยู่เลยทีเดียวนะฮะ ส่วนรถของเขาเนี่ยจะเป็นใครเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่านะครับ ครับตอนนี้นะครับผมเนี่ยก็ได้อยู่กับเจ้าของรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักเขาดีกว่านะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
แม่ไอ้เจ้าคันนี้เนี่ยมันเท่จริงๆเลยแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยแนะนำตัวเองให้ชาวโลกได้รู้จักคุณสักนิดนึงนะครับว่าคุณเนี่ยเป็นใครบนโลกใบนี้
เขาเรียกว่าเอก UNLEASHED ยี่สิบสองอ่ะ
เอก ขออนุญาตคุยเรื่องราวเกี่ยวกับรถคุณคันนี้หน่อยได้ไหม
ครับได้เลยครับยินดีครับ
ขออนุญาตเริ่มตั้งแต่หน้ารถเลยแม่มันหล่อจริงเลยให้ตายเลยคุณเอกเนี่ยครอบครองมันมากี่ปีแล้วครับ
ปีนี้เป็นปีที่สิบหกแล้ว
ไอ้ยา
เข้าปีที่สิบหก
ก็ถ้าเป็นลูกสาวก็เข้ามหาลัยอ่ะ
สุรพลร้องได้ตอนนี้เลย
สิบหกปี แห่งความหลัง
มันเริ่มจากซื้อมาขับเฉยๆแล้วเราก็ไปใส่ล้อใส่ล้อผิดประเภทแล้วเราก็เหมือนแบบมีคนไม่ตอบตรงจุดเราอ่ะ
อ่าฮะ
ผมก็เริ่มจากวันนั้นแหละ ค้นหามันอยากรู้ว่าทำไมล้อมันโดนซุ้มอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
มันเป็นคำแรกนะ
อ่าฮะ
ที่ผมตั้งคำถามครั้งเดียวเลย
อ่า
แล้วหลังจากนั้นผมก็หาจาก Google มั่ง
ครับ
ก็ไปรู้จักเพื่อนๆมันก็พาผมไปรู้จักเพื่อนเยอะแยะทั้งหมดเลย
ครับผม เอางี้ดีกว่าเผื่อน้องๆรุ่นใหม่เนี่ยที่เขาเติบโตขึ้นมาเขาอยากจะหารุ่นนี้มาเล่นไอ้เจ้ารุ่นนี้มันคือรถรุ่นอะไรยังไง
ของผม jazz gd ศูนย์ห้า ก่อนไมเนอร์
ก่อนไมเนอร์อ่า
ใช่ครับก็ยังเป็น part ตัวนี้อยู่ยังไม่ยังไม่แปลงเป็นตัว I ไมเนอร์
เราชอบแบบนี้
ครับ
อ่าไอ้เจ้านี้ใช่ไหมที่มันบ่งบอกว่านี่คือยังเป็นตัวก่อนไมเนอร์
ใช่ยังเป็นตัวก่อนไมเนอร์
แต่ลิ้นนี่มันลิ้นของอะไรเอ่ย
ลิ้นนี่เป็นของโมดูโล วาย วาย
โบลูโดวายวาย
ใช่ครับ
เอ๊ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยผมนับคันได้เลยไหมไม่ค่อยเห็นเลยนะ
น่าจะเท่าที่เห็นในสายตาผมมีอยู่ห้าคัน
ไอ้เจ้าตัวนี้หายากไหมครับ
ตอนแรกอ่ะ
อ่าฮะ
มีเพื่อนคนหนึ่งแนะนำให้ก็คือ
อ่าฮะ
jdm by Holly
อ่าฮะ
เขาเป็นคนบอกให้ผมใส่ตัวเนี้ยเขาก็หามาให้ใส่
อ่าฮะ
แล้วหลังจากนั้นก็ใส่มาตลอด จะเปลี่ยนมันก็ไม่ยอมให้เปลี่ยน
เออ เฮ้ยผมชอบนะผมผมว่ามัน
เขาบอกว่ามันคือเอกลักษณ์เรา
ผมว่ามันลงตัวนะ
ใช่ มันคือความลงตัวแล้วก็เหมือนกับไม่มีมีอยู่ไม่กี่คนอ่ะที่ที่ที่ใช้ part นี้อยู่แค่นั้นเอง
ใช่ไหมไฟหน้านี่มันยังไงเอ่ยคุณเอก
ไฟหน้าเป็นตัว อันนี้ล่าสุดเลยนะอันนี้โคมที่สามแล้ว
เอาเหรอ
อันนี้เป็นหลีฟ้า
หลีฟ้าด้วย
หลีฟ้าซีนอน
อ่าฮะ
จริงๆมันคือหลีขาวแหละ แต่ผมไปแปลงพอดีผมถอดโคมเก่าออก ไปทำสีให้มันตรงกับตัวนี้
อ่า
อ่า ให้มันตามเฉดนี้ของไอ ของมันก่อน
ครับ
ครับผม
กระจังหน้านี่ยังไงเอ่ย
กระจังหน้านี่เขาน่าจะเรียกว่าโมดูโลตัวแรกอะแหละ
ตัวล่างแล้ว
ตัวแรก
โลโก้สีทองด้วยนะ
จริงๆ ถ้าเป็นอยู่ในบ้านเราก็เรียกแจ๊สคูลมากกว่าอะไรเงี้ย
แจ๊สคูไอตัวคู
ใช่แต่ว่ามันจะมีกระจังอีกแบบนึงที่เป็นรู
อ่าอ่านึกออก ไอที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยโดนไปเท่าไหร่ละ
ๆลิ้นก็สองสามพัน
คร่าวๆลิ้นสองสามพันอ่า
ครับครับ แต่ที่เหลือ part ก็ไม่ใช่ part มันก็ตามราคา
ไม่ ราคาแจ๊สมันก็
ราคาแจ๊สก็อยู่ประมาณพันสองพันครับผม
ก็โอเคเนาะก็
แต่ลิ้นอะแพงสุด
ครับผม
ลิ้นหายากสุด
ไฟหน้าก็ไม่น่าจะถูกนะ
ไอตอนนี้น่าจะอยู่สองพัน
อ่ะก็ผมผมถือว่าโอเค
สองพันถือว่า แต่ถ้าเป็นเมื่อหลายปีก่อนก็สี่ห้าพันบาท
ราคารับได้ราคารับได้
ราคาแล้วแต่นี่เกินกว่าราคารับได้เราต้องถอดโคมเปลี่ยนเลน
<laughs>
อะไรต่างๆทำให้มันตรงสี
ไอ้นี่ไปหุ้มมาไหมเอ่ย
นี่ครับ นี่คือของ Spoon แท้
นี่คือของ Spoon
Spoon เลย
โดนมาอีกเท่าไหร่
ประมาณหมื่นหนึ่ง
อ่ะก็โอเค
ครับผม
ครับผม นี่ของมันต้องมีของมันต้องมี
อ่านี้อันนี้เคยมีคลิปล่าเพิ่งปลิวไปเมื่อเร็วๆนี้
ปิวไปหมายความว่า
ลมแรงแรงลม
ซิ่ง ซิ่งจัด
ไม่ไม่ยิ่งจะหรอกมันน่าจะ อายุการใช้งานแล้วบวกกับเราไปไปหุ้มมาแล้วมันหัก
อ่าฮะ แล้วเดี๋ยวเราไปหุ้มใหม่แล้วกัน
แต่เนี่ยไอ้นี่เด็ดสุด
ไอ้นี่เด็ดไอ้นี่เด็ดอ่าไอ้นี่ของ Spoon
Spoon
ครับ
Spoon ผสมกับ รู้สึกจะเป็นแอคคอร์ดปาวานมั้ง
เอาหรอฮะมันใส่กันได้เนาะ
ใช่แอคคอร์ดปาวาน
แอคคอร์ดมาวาน
ใช่เป็นของ
อันนึกออกละไอ้รถปียุคเก้าห้านะยุคเก้าศูนย์เก้าศูนย์
ใช่ ใช่เพราะก้านมันจะตรงกับรุ่นของเรา
ครับ
แล้วก็ผมก็มาซื้อของ Spoon ใส่ อันนี้ได้มาฟลุกมากของใหม่ด้วย
อ่าไหนขอดูล้อสุดเฟี้ยวหน่อยดิไอ้ล้อนี่คือล้อ Wed Sport อุ้ย
ใช่ครับ อันนี้ ที ซี ศูนย์ ห้า ตัวนี้เป็นสเปค
เออ
ที่ซื้อมาจากพ่อค้าคนหนึ่งเขาบอกว่าน่าจะมีอยู่ชุดเดียว
ครับ
เอ่อกว้างเจ็ด off สามสิบแปด
โอ้โห
เอ้ย off สามสิบหก
ออกสามสิบหก
off สามสิบหก
แม่คนเล่นรถเนี่ยตัวเลขพวกนี้เนี่ยมันอยู่ในใจเสมอนะ
ครับ แต่นี้ได้มาห้าวงเลย มันเลยมีเหตุทำไม
ครับ
มันมีอยู่เหตุหนึ่งที่เขาถามกันว่าทำไม
อ่า
เดี๋ยวเราไปดูกัน
อ่าได้น้ำหนักมันเท่าไหร่
น่าจะ ห้าจุดห้า ว่าผม
ห้าจุดห้า นี่ก็โคตรเบานะ
แต่เดี๋ยวนี้มันก็เบาขึ้นไปเยอะแต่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 ก็ยังถือว่าหนักนะหนักหนักอยู่
หนักอยู่เหรอ
เพราะว่าความกว้างของมัน
เอาเหรอสำหรับคุณเอง
อันนี้คืออันนี้คือกว้างเจ็ดถ้าปกติเราจะเจอกันเราจะเจออยู่ที่
ครับ
หกจุดห้า แต่เนี่ยกว้างเจ็ด
อ่า
ซึ่งมันเป็นสเปคที่แบบว่าเราไม่เคยเจอเราก็เลยคว้ามา
เอ๊ะแต่ว่าถ้ายิ่งกว้างมันก็ยิ่งเสถียรเอ่อใช่ไหม
เสถียรขึ้นใช่แต่ว่าอันนี้ถือว่าสเปคมันแปลกอะเรา
ครับผม
เราเพิ่งเคยเจอก็เลยเอามา
อ่าฮะน็อตล้อสวยจังเลยของอะไร
ของ เอ็ม วัน ครับเป็น chromoly
น่า ยอดฮิต
ชุบไทเทเนียม
ยอดฮิตยอดฮิต
โดนอันนี้ใช้มาหลายปีแล้วโดนบล็อกบ่อยแต่ไม่เห็นเป็นไร
นั่นสิผมว่ายังดูใหม่ๆอยู่เลยนะ
ใหม่ครับถือว่าแพงนะแต่ว่าแต่มันจบอะ
นี่ เฮ้ยมันจบมันจบครับ
จบจบเพราะว่าดีกว่าไปซื้อของถมที่มันเป็นโดนโดนบล็อกสองสามทีก็ไปแล้ว
ของ อ่าผม ใช่ครับ
แล้วมันก็ถลอกหมด
แถวสนิมขึ้นนี่ต่างหาก
ใช่ ก็
ยางมันของอะไรเอ่ย
ยางเป็น อาร์ อี ศูนย์ศูนย์สาม
หนึบไหมตัวนี้โอเคไหม
ตัวนี้ผมถือว่าดีที่สุดสำหรับคนเมืองนะ
คนเมืองนะ
แต่ถ้าจะเอาไปซิ่ง มันก็มีดีอะแต่ว่าอันนี้มันเหมาะสำหรับผมอะ
ไอเราใช้ชีวิตประจำวัน
เพราะว่าเราใช้ชีวิตประจำวันได้
อ่าอ่า
อาร์ อี ศูนย์สาม ตัวนี้แต่ตอนนี้มี
แม่
อาร์ อี ศูนย์ศูนย์สี่ มาแล้วก็ยังไม่เคยลอง
ครับผม
ครับผม
กระจกสุดเฟี้ยวนี่ยังไง
กระจกนี่น่าจะมีน้อยคนที่จะมีของดุ๊บแล้วก็เลนฟ้า
เลนฟ้าด้วย หายากไหม
เลนตัดเฉดหายากหายากมาก
เหรอตัวนี้โดนอีกเท่าไหร่คุณเอก หัวล้อนี่หัวล้อนี่หมายความว่า
จำได้ก็วันเป็นคนแนะนำซื้อมาให้แล้วก็ผมก็มาใส่
อ่า
หาเลนตอนแรกเป็นไอตัวอัลฟาคีน
อ่า
ตอนหลังผมก็เปลี่ยนเป็นเลนฟ้าของวิชั่น
เฮ้ยมันให้มันดูกระทัดรัดดีเนาะ
ใช่อันนี้ของวิชั่น
บ่งบอกความเป็น spoon กับไทวันนิดหน่อย
ครับ ตอนเราเริ่มทำสีเสร็จ คอนเซปต์มันเหมือนกับว่า เราเคยซื้อของเทียมมาลองดู
นะฮะ
แล้วมันก็ร่อนง่ายลอกง่ายก็เลยแบบ
อ่ะจบจบอ่ะ
ผมซื้อให้มันแบบเขาเรียกว่ามันทรงคุณค่าไว้นิดนึง
เรียกเรียกว่าในสิบสี่ปีเนี่ยเราก็ลองผิดลองถูกมาพอสมควรอ่ะ
เออเรา เราเลยว่าเอ้ยจัดแท้ไปดีกว่าไม่ได้แบบเป็นคนบ้าแท้นะเพราะเราเคยเล่นของปลอมมาก่อน
นะฮะ ถูกนะ
แต่พอมันเล่นมาแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่ามันบางทีมันก็ไม่มันไม่ถูกถูกจุด
นะฮะ ประตูเนี่ยด้วยความที่มันเป็นฟิตเนี่ยมันต้องเป็นอย่างนี้อันนี้คือ
ประตูนี้ ไอฮอนให้มา ไอฮอนหาให้ครับ
อันนี้คือประตูคุณคุณฮอนนี่คือใคร
ผม ก็ jdm by Holly
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นขึ้น
อ่า
Facebook กันเขาหน่อยละกัน
ใช่ใช่ก็ต้องให้เครดิตเขาเพราะว่า
อ่า
ตอนนั้นผมจะไปอุดมันบอกไม่ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาให้หาอยู่สองปีมั้ง
เรียกได้ว่าไอ้เจ้าเนี่ยคือประตูฟิตแท้
ได้มาตอนคืนฟุกๆเลยตอนนั้นตอนคืน
ใช่ไหม
ผมต้องวิ่งไปถอดแล้วก็ทำสีเลยอันนี้เป็นประตูยุ่นแท้เลยไม่มีไม่มีปะไม่มีอุด
ต้องบอก ได้มาเท่าไหร่ครับ
ถูกมากอะ
เฮ้ยอ่าเผื่อเผื่อเผื่อ
ถูก ถูกประมาณสักสองสามพันนะประมาณตอนนั้นนะเมื่อหลายปีก่อนนะ
เฮ้ยโอเคเนาะ ครับครับผม
เมื่อหลายปีก่อน
เบรกหน้าเป็นของอะไรเอ่ย
เบรกของสไปกี้
สไปกี้เนาะ
สไปกี้
สไปกี้นี่มันงานที่ไหนฮะ
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นนะ
ก็เป็น Honda Spikey แหละก็เหมือนไอ้พวก Odyssey แบบ
เออ
มันจะใหญ่กว่าเราเบอร์หนึ่งครับ
นิดนึง
รวมถึงคอม้าคอม้าก็เป็นคอม้าของสไปกี้
อ่า เอาเหรอแล้วอ๋อคือดัดแปลงนิดหน่อย
ครับผม ไม่ต้องไม่ต้องดัดแปลงมันใส่กันไอ
Honda ด้วยกันมันมันบางอันก็ไปกันได้เนาะ
ได้ได้เพราะว่ามันใช้พวก part เดียวกันหมด
อ่า
อ่าครับผม
ครับผมล้อหลังเป็นไงล้อหลังเท่ากันไหม
ล้อหลังเท่ากันอ๋อล้อหลังเท่ากันครับ
เจ็ดจุดห้านี่มันเพราะเพราะมันไม่ใช่รถขับขับหลังมันก็ไม่มันก็เท่ากันแหละ
เอาสามหกเหมือนกัน ใช่ ตอนแรกตอนแรกถ้าตอนใส่ ที ซี ศูนย์ห้าเนี่ยผมต้องลอง
ครับ
spacer เพราะ off มันสี่สาม
อ่า
ล้อมันหุบเข้าแต่ตอนเนี้ยล้อมัน
ครับ
คือล้อมันไม่ได้ยื่นมากหรอกแต่ว่ามันเหมือนว่าเราอยากลองแต่สุดท้ายมันก็ยังติดซุ้ม
อ่า ครับผม
เพราะว่าด้วยความที่ฐานล้อมันกว้างขึ้นก็เลยต้องถอดออกก็เป็นอย่างนี้
อ่า ไม่ถามไม่ได้เลยไอ้เบอร์เสือไอ้เบอร์สีเนี่ยคือเบอร์อะไรมันสวยเหลือเกิน
สี วาย ห้าหก
วาย ห้าหก
วาย ห้าหก
ไหนลองอธิบายคำว่า วาย ห้าหก ให้น้องๆเขาทราบหน่อยดิผมเชื่อว่าบางคนเขารู้แหละ
เขา เขาว่ากันว่ามันเท่าที่รู้นะมันเป็นของสำนักแต่ง Spoon นะครับ
Spoon
ใช่
เรียกได้ว่าไอ้เจ้าเนี่ยคือสี Spoon
หรือไม่ก็ อีกที่เราได้ยินมาเขาบอกว่ามันที่ญี่ปุ่นจะเป็นสีเฉดนี้หรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่แน่ใจตอนแรกไปร้านสีอะไปอู่สีอันนี้ต้องให้พี่เบิร์ดเขาเบิร์ดโฟนิก
อ่ะฮะ ภาพเหลือเกิน โฟเบิร์ดโฟนิกอ่ะ
ใช่ครับผมตอนแรกผมจะไม่ทำสีอื่นแหละเขาบอกเฮ้ยแต่ง Spoon ต้องไป วาย ห้าหกดิ ผมนั่งคิดอยู่สองชั่วโมงอะตอนแรกผมไม่ใช่ว่าจะมา วาย ห้าหกนะ
โดนมาเท่าไหร่ค่าสี
เบ็ดเสร็จก็สามหมื่นกว่าบาท
อ่ะอ่ะก็โอเค
สามหมื่นกว่าบาทเขาก็เขามีเก็บนู่นแล้วก็มีรอยบุบหน่อยอะไรหน่อยนั่นนะครับ
ก็โอเค นะฮะโหนี่โคตรเลี่ยมอ่ะตอนนี้ผมไม่เห็นแม้แต่รักยิ้มอ่ะ
อันนี้ได้เคลือบแก้วดี
สุดมากอ่ะ
เคลือบแก้วจากอากูด
ที่ไหนเอ่ย
เบ่งใจ
หลางานดีนะ
อ่างานดีครับงานดี
เขาคิดเท่าไหร่
ก็ราคาก็ไม่ถึงหมื่นหรอก
อ่าอ่าอ่า
ถ้ารถเล็กขนาดนี้มันไม่ถึงหมื่นหรอกครับ
อ่าแปดเก้าพันอ่ะ
ไปเก้าพันประมาณนั้น
แต่ว่าอยู่ยาวๆ
ครับ
เหมือนเราได้เคลือบแก้วอ่ะ
แต่เขาก็มี service ให้อยู่ตลอดเวลาเรากลับมา
อ่าฮะ อ่ะ
maintenance ได้เรื่อง
ด้านหลังเนี่ยมันยังไงบ้างคุณเอก
ตอนแรกเดิมทีเรากะว่า จะไป wrap ติ๊กเกอร์เป็นลาย Spoon
อ่า
เลเซอร์
อ่าผมนึกออก
แต่ด้วยความที่เรามานั่งคิดแบบสีมันโอเคอ่ะสีมัน
ครับ
ยังดีอยู่อะเราไม่อยากไป wrap มันอ่ะ
อ่าฮะ
ก็เลยขอเก็บไว้ก่อน
ไอ้คุณ
แต่แต่จริงๆแล้วถ้าจะเป็น
อ่าฮะ
Spoon เลเซอร์มันจะด้วนๆหมดเลย part เพื่อจะถูกถอดออกหมดเลย
ไอ้คุณเป็นคนที่มี taste นะโลโก้ทองเนี่ยผมว่ามันไปกับสีเหลืองได้เท่มากเลยนะบางคนเขาก็จะทำดำทำอะไรไปนะ
ใช่อันนี้ได้มาแบบ
อ่าฮะ
เจ๊เขาไปเอาของมาจากญี่ปุ่น
ครับ
เขาก็โทรมาบอกมีมาแล้วผมรออยู่หลายเดือนอันเนี้ย
เรียกได้ว่าคุณเอกเนี่ย
แต่มันรอดแล้วนะ
ตั้งตารอเลยเฮ้ยผมดูไม่ออกหรอก ผมดูไม่ออกเลยว่ามันล่อน
ตอนนั้นมันมาเป็นสีขาวอ่ะมันเลยดูสวยแต่พอตอนนี้มันมาเป็นสีเหลืองเนี่ยมันดูจะกลืนๆไปแต่ว่าผมว่ามันก็ดูโลไอลงตัวดี
อ่า อ่า เฮ้ยหมายหมายถึงว่า เฮ้ยผมผมชอบนะไฟท้ายนี่ยังไงงานอะไร
เคลียร์เลนก็เป็นของญี่ปุ่นกัน
ไอ้เจ้านี่ได้เท่าไหร่
เป็นฟิตอันนี้รู้สึกจะมีคนมาแลก
เอาเหรอ
เอ่อได้มาฟุกก็เลย
เออเออ
รู้สึกว่าอะไรแต่ละชิ้นเราจะได้แบบฉุลหูอ่ะแป๊บเลย
ไหนลองอธิบายผมซิว่าไอ้เบอร์เก้าสิบห้าหมายความว่า
มันเป็นเบอร์เขาเรียกอะไรเบอร์ตำแหน่งของรถแข่งอ่ะ
อ่าเหรอ
ในของสำนัก
เกี่ยว
Spoon
อ่าใช่ไหม
ครับผม
ครับผม
แล้วก็เราก็ไปดูจากเพจต่างประเทศที่เขาเอามาติดกัน
ครับ
ตำแหน่งเนี้ยที่มันอยู่ใกล้กับท่อ
อ่า
แต่ไอสัญลักษณ์กระเรียงดำเนี่ย
ครับ
ก็มันก็เรียกหมายถึงชื่อของเจ้าสำนักเนี่ยแหละ
นะ
มันก็จะติดคู่กันอยู่ประมาณนี้มันก็เลยไปกลายเป็นเอกลักษณ์ของเขา
แต่ง ครับผมแต่ง
ครับผม
Spoon ขนาดนี้ขอเดาว่านี่คือท่อ Spoon
ท่อ Spoon รวมถึง พักพักพักกลางอะไรทั้งเส้นเป็นเป็นของ Spoon หมดเลย Spoon เอ็น วัน เนี่ยมันมีรุ่นแรกที่เป็นรุ่นที่ไม่มีเพจหาข้อมูลอยู่นะไม่มี
แต่เอาเป็นว่าเขารู้กัน
บางคนก็ไม่ไม่รู้แต่ว่ามันเหมือนกับเป็นล็อตแรกอ่ะ
เอาเหรอ เอาเหรอ
อ่า
อ่า
ทีนี้ผมก็เลยแบบ ด้วยความเราเราเราก็เลยไปสืบไปอะไรก็
อ่า
มันก็แท้บ้าง
อ่า
เขาบอกแท้หมดอ่ะผมไปให้ใครดูก็บอกแท้แต่แต่ว่าผมด้วยความไม่มั่นใจก็เลยซื้อใบอีกใบหนึ่ง
อ่าฮะ แต่เอาเป็นว่าเรา happy อ่ะ
เป็นแบบที่มีเพจ
อันนี้มีเพจ
อันนี้มีเพจ
เราหาจนได้
เราหาได้ก็ฮอลลี่
เยี่ยมมากเลย ครับ ขออนุญาตดูหัวใจมันมั่งดีกว่า อือหือ
<laughs> ไม่ได้
โคตรเฟี้ยวอ่ะ
ไม่ได้ล้างครับ
นี่นะฮะ ไม่บอกก็รู้นะฮะว่าสีเก่าคือสีอะไร
เขาเรียกเอกคานขาวเพื่อนล้ออยู่ตอนนี้
อ่ะ เอกข้างขาวนะฮะ หน้าตาแบบนี้นะฮะ
<laughs>
ไหนลองเล่าให้ผมฟังซิว่าไอ้เจ้าเครื่องยนต์ตัวนี้มันมีเรื่องราวเป็นยังไงบ้างครับ
เดิมทีเราไปติดแก๊สมาใช้อยู่ประมาณเกือบสองปีอ่ะ
เนาะ ครับ
ผมรู้เลยเครื่องโทรมไวมาก
อ่า
โทรมโทรมโทรมจนแบบว่าเราก็หาเรื่องเปลี่ยน
เนาะ เหมือนเหมือนแท็กซี่อ่ะ
ใช่เราก็เราก็เลยเปลี่ยนก็ได้ฮอลลี่แหละพาไปซื้อเครื่องซื้อเกียร์
อ่า อ่า ครับ ครับพอลลี่อีกแล้ว
เลยเปลี่ยนจาก ซี วี ที ให้เป็นเอ็ม
ครับ
ที
อ่า
ก็ได้อู่เขียดมาเนีย
เป็น เอ็ม พี ก็คือเป็นแมนนวล
ใช่ก็ได้อู่เขียดเนี่ยเป็นคนวางให้
ครับ
วางได้โอเคสุดจุดเลย
อ่าฮะ
ตำแหน่งอะไรไม่มีการเจาะ
ครับ
วางเป๊ะเป๊ะเป๊ะแล้วก็
อ่าฮะ
โดยที่สำคัญเนี่ยก่อนวางเครื่องเนี่ยผมระบุอยู่แล้วว่าอะไรที่เป็นยางเราเปลี่ยนให้หมด
อ่า
เปลี่ยนเลยแบบเรา
เราไม่อยากให้ร้อยมันเสื่อม
เอ่อคือเราเปลี่ยนเลยเปลี่ยนทุกอย่าง
ครับ
คือได้เครื่องมาเนี่ยเรา maintenance หมดเลย
ครับ
ครับทางอู่เขียดก็จัดการให้ maintenance หมดเปลี่ยน
นะ นี่
เปลี่ยนซีลเปลี่ยนอะไรต่างๆครับ
การสะบัด Spoon อ่าฮะ
เปลี่ยนซีลเปลี่ยนอะไรต่างๆไอเนี่ย
กรองซีโร่
ไอนี่ยังเป็นอะไรที่ยังกังขา
กังขาคือ
ด้วยความที่ detail มันโค้งเหมือนกับ ไอ้ Top Fuel Zero พันอ่ะ
อ่ะซีโร่พัน
อ่ามัน มันโค้งเท่ากัน
อ่าฮะ
ไอ ไอองศาเดียวกัน
ครับ
แต่เท่าที่ไปสืบมาค้นมาเขาบอกว่ามันคือซิโมต้า
ซิโมต้านะ
ใช่แต่ว่าเราก็พยายามหาแคตตาล็อกตัวนี้อยู่แต่ว่าผมได้มาเนี่ยคนคนขายเนี่ยเขาบอกว่าเป็นของ
ไอ้เจ้าอ่าฮะ
Top Fuel
อ่าอันนี้ได้มาเท่าไหร่
ครับผม ประมาณห้าหกพันมั้ง
อ่ะอ่ะ
หกพันกว่าบาท
อ่ะ โอเค
ประมาณนะหกพันแล้วก็บวกกับอะไรต่างๆ
เป็นคาร์บอนด้วยเนาะ
คาร์บอน
ไอ้ฝานี่มันเท่จังเลยเนี่ยคุณได้มายังไงเนี่ย
ฝานี้ได้มาจาก สี่สองศูนย์ ครับ
สี่สองศูนย์คือ
ของ ของกล้องกล้อง jdm
แล้วเหรอ
พอดีเห็นเขาใส่แล้วผมหา
คนคนชื่อกล้อง
กล้องเขาเป็นพ่อค้าเหมือนกัน
ฉายาเขา
ครับผมเห็นเขาใส่อยู่ก็เลยถามจีบไปสองที่เองเขาขายเฉยเลยอันนี้ก็สร้างด้วยอารูชีต
อ่า มันเขียนว่าอะไรเนี่ย มันคืออะไร
สำนักอารูชีตเขาเป็นคนทำให้แต่ติ๊กเกอร์เนี่ยผมไปได้มา
เอาเหรอ มันมันมันคืออะไรครับอันนี้
เขาบอกว่าความลงตัว
เอาเหรอ
เออที่ผมแปลจาก Google Translate นะ
เอาเหรอ
ครับผม
โอเค
ความลงตัว
ครับผมทำโชว์ของอะไร
คำโชค Spoon ครับ
ทำโชว์ Spoon แน่นอนแต่งขนาดนี้
ครับ
เห็นคุณเอกว่าไฮไลท์ของคันนี้คือช่วงล่างบริดจ์
Damper ซี ซี อาจารย์แก๊ปเป็นคนจัดมา
ข้อดีของมันคือ
ใหม่
เอาเหรอ
ใหม่
แสดงว่าเพิ่งได้มา
ผม ผมเล่น strut มาชุดที่เจ็ด
<laughs> คนจริงนะอย่างนี้อย่าง
ชุดที่เจ็ดแล้ว สำหรับคันนี้เราใส่ strut ไปเจ็ดชุด
อ่าฮะ
ผมเป็นคนที่ชอบช่วงล่างมาก
ครับ
คือรุ่นพี่คนหนึ่งเขาบอกว่าพี่พันธ์แหละ
ครับผม
เขาบอกว่าถ้ารถที่ดีมันต้องเลี้ยวได้
อ่า
นั่นแหละผมก็ชอบคำนี้
ครับ ได้มาเท่าไหร่
ก็ราคาก็หลายตังค์นะสองสามหมื่นประมาณนั้น
อ่ะ เรามาดูภายในกันบ้างดีกว่าครับคุณเอก อือหือนี่มันรถหรือยานอวกาศครับเนี่ยคุณเอก
ยานอวกาศ
ฮะ
เพื่อนเจ้าบอกว่าเป็นยานอวกาศ
ถ้าผมจะถามว่าคุณเอกไม่ได้ทำอะไรในรถบ้างก็คงจะแปลกไหนลองเล่ามาซิว่ารถคุณไปทำอะไรมาบ้างเนี่ย
เชิญครับ ถ้าถามภายในก็จะเหลืออยู่แค่คอนโซลบ้างที่ยังไม่ได้เปลี่ยนอยากจะเปลี่ยนรอโอกาสเหมือนกันถ้าถ้ามีโอกาสนะ
คันนี้ ครับ ครับ
ถ้าหาเรื่องเจอแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีแต่ว่า ยังเหลือที่เราต้องไล่อิมโมกับงาน แอร์ออโต้ที่เป็นที่แบบว่าเต็มระบบ
นี่ยังไม่เต็มระบบอีกเหรอ
ยังอันนี้ยังแต่ว่าผมชอบที่อย่างหนึ่งคือมันเย็นดีมันเย็นฉ่ำมาก
พวงมาลัยของอะไรสวยจังเลยอ่ะ
พวงมาลัยเป็นมอนติคาโลจริงๆจริงๆแล้วมันคือไอ้
มอนติคาโล
Spoon แหละแต่เป็นรุ่นเดียวกับมอนติคาโล
ได้มาเท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้ซื้อมือสองจำไม่ได้แล้ว
เฮ้ยมันก็ต้องมือสองกันบ้างเป็นธรรมดาแต่แต่ว่าลงตัวมากเลยนะ
ครับแต่ว่า เราไม่ได้แป้นแต่มาเพราะผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบแป้นแต่เหมือนชาวบ้าน
ครับ
ผมพยายามหาแป้นแต่ที่เป็น Honda ที่เคลือบเรซินที่เป็นของโมโมแต่ว่าราคายอมรับว่าสูงอันนี้คอเป็น
อืม
Spoon ดับเบิลยู บี เอ่อ Work Belt อะไรเนี่ย
ครับผม
ครับ
อันนี้คือไปหุ้มแฮปล่ามา
ไปหุ้ม Kevlar มาครับผมแล้วก็รวมถึงเก๊ะหุ้ม Kevlar
อืม นิดนึงโคตรโหดอ่ะ
ดีเขาเรียกว่ารถขายสติกเกอร์แต่บังเอิญเราได้สติกเกอร์ที่แท้ๆแท้ๆผมก็มาแปะ
เฮ้ยเฮ้ยคุณเป็นคนติดสติกเกอร์ที่โอเคนะผมว่ามันไม่เลอะเทอะนะผมว่ามัน
ไม่รู้เขาบอกว่าผมเลอะเทอะผมก็เลยแบบ
ไม่นะคือคือคือเนี่ยคุณคุณก็จัด
คือด้วยเราเป็นคนคืออย่างนี้ผมเป็น
จัดรับ อือฮึ
architect อยู่แล้วอะเป็นคนออกออกแบบเขียนแบบอยู่แล้วผมเลยรู้ว่าอะไรที่มันวาง
ใช่ไหม
position ในตัววัตถุได้เราก็จะวางตามตำแหน่ง
อ่าฮะ
อย่างที่เราผมใช้การทำงานของผมเนี่ยผมเริ่มจากการที่เราแต่งรถ
ครับ
รถเนี่ยคือแรงบันดาลใจในการเขียนแบบ
อันนี้ยังไง Spoon ไหม
อันนี้เป็น Mugen ครับ
อันนี้ mugen
Mugen แท้เลยเนี่ยอันนี้ต้องบอกก่อนว่าหลายๆคนยังไม่ค่อยเข้าใจ
อ่ะ ครับ
คือด้วยความที่ครอบ กระจกมองหลังเนี่ย
ครับ
ที่เขาทำมาเหมาะกับของไทย
ครับ
แต่เราไปเปลี่ยนกระจกยุ่นมาเนี่ยไอไอตรงเนี้ยพอเราเอาไอมาใส่ปุ๊บมันจะใส่กันไม่ได้มันจะเพเยอ
ครับ ครับ
ผมหมดไปหลายอันแล้วไก่เนี่ยกดแล้วก็แตกกดแล้วก็แตกด้วยความที่เราไม่ไม่รู้อ่ะโง่อ่ะอันเนี้ย
เอาเหรอ เอาเหรอ อ่าอ่ามันต้องลองผิดลองถูกอะเป็นธรรมดา
เออแล้วผมก็ไปถามกับอาจารย์แก๊ปคือปกติผมจะไม่ค่อยโพสต์ถามหรอกผมไปถามอาจารย์แก๊ปอาจารย์แก๊ปเขาบอกว่ามีอยู่ของแท้เนี่ยอันเนี้ย
ครับ ได้ อ่าฮะ
อันเนี้ยเขาก็เลยเอาขายมาให้ผมผมก็เนี่ยจังหวะไอเนี้ยเลนไอตรงเนี้ยผมมันเป็น มันเป็นเลนของไอยุ่นอยู่แล้วแล้วบวกกับอันนี้เป็นเลนฟ้าของ Spoon
ขอบเป็นหนังด้วยนะ
ใช่เออนี่ส่วนไอส่วนเลนนี้เป็นเป็นเป็นของ Spoon ครับอันเนี้ย
อ่าฮะโอ้ Spoon เลย
Spoon ครับ จอ
จออ่า
อ่า จอมันก็เป็น แปดจุดหนึ่ง รุ่นแรกแหละ เพราะตอนนี้มันเป็น สิบ แล้ว
ครับ
เอ่อ ก็ถือว่าลงตัวบวกกับอันนี้เป็นตัวบังแดดของยุ่น แต่ผมจำไม่ไม่ได้ว่าเป็นของอะไร ก็มาใส่ แต่เกรดเนี่ยอันเนี้ยสำคัญที่สุดที่ผมอยากได้ มันเป็นความทรงจำในวัยรุ่น นี้ได้มา สองพัน กว่าบาท สามพัน มั้ง
อ่าอ่าแถวๆนี้เนาะอ่าฮะ
ฮอลลี่ฮอลลี่ ตัวเนี้ยช่วยได้ในเรื่องของการตัด มันเขาเรียกว่าปลดล็อกความเร็ว หนึ่งร้อยแปดสิบ
อ่า อ่า
ซึ่งตอนเนี้ยผมใช้กล่องยุ่น แต่เป็นแต่เป็นที่ไม่มีอีโม
อ่าฮะ
ก็คือเวลาวิ่ง หนึ่งร้อยแปด แล้วมันจะตัด แต่ตอนนี้ผมก็ไปใส่กล่องเป็น standalone แล้วเป็น Data Tech
อ่าฮะอ่าดาต้าเทคเนาะ
อยู่ มันอยู่ใต้เบาะเราเราเนี่ย
standalone อ่าฮะ
ครับผม ก็มันช่วยในเรื่องไอ้เรื่องอันนี้ถือว่าผมชอบมาก เพราะว่าฟังก์ชันมันก็ไม่มีหรอก
อ่าฮะ
แต่ผมชอบความที่มันมีอะไรที่เราลึกนึกถึงรุ่นพี่เราอ่ะ เราไปนั่งรถซิ่งกับรุ่นพี่อ่ะ
อืม ได้ไอ้เจ้านี่ไอ้เจ้านี่คืออะไร
รุ่นพี่แล้ว อันนี้เหรอ อันนี้คืออัลต้า เป็นเขาเรียกเกจบอกตำแหน่งเกียร์ นี่นะ
อ่า
เนี่ย อย่างสมมติว่าเราออก เนี่ย
อ่า
เนี่ยแล้วเออแล้วมันก็จะขึ้นเห็นนะ
อ่า อ่าอ่าโอเค
อ่า อันนี้ของ ซี เอ็น จี เป็น เป็นเกจวัด
ครับ
ทั่วๆไปผ่าน โอ ดีบี
เอ้ยมันดูเท่จังเลยอ่ะ
ผมว่ามันโอเคนะ มันเป็นราคาที่เรา คือของมันไม่ต้องสุดหรอก เราได้แค่ประมาณเนี้ย เราเราดูแค่ความจำเป็น
ครับ
รถผมอ่ะ ไม่ได้ต้องการแรง
อือฮึ
ผมอยากได้คำว่า performance ของมัน
ครับ
ผมขอแค่ทุกอย่างได้ตามที่เราต้องการได้ โอเค เขาเขาถึงเรียกคำว่า
อือฮึ
performance ส่วนเรื่องพรมเนี่ย ผมชอบที่ว่ามันต่าง เพราะปกติมันจะมีของฟิต
อ่าอันนี้
จีดีเราจะมีฟิต
อันนี้ของ American Racing เฮ้ยโคตรเฟี้ยวอ่ะ
ของ American Racing แต่ American Racing รู้สึกมีอยู่สองลายมั้งเท่าที่ผมเห็นมาผ่านตานะ
ครับ
สองลายแล้วก็จะมีของอะไรนะ
อืม
ทีมญี่ปุ่นอยู่ทีมหนึ่งอ่ะ อันนั้นเหมือนกันผมจำชื่อทีมอ่ะไม่ได้แต่ว่าอันเนี้ยผมชอบที่มันต่างลายมันเหมือนกับ
ครับ
H H อะไรนะ เอช เค เอส เลย
เอช เค เอส อ่ายุคเก้าสิบ
อืม ใช่
อืม
ส่วนพักเท้านี้เป็นของอันนี้คือทำ product มาขายเอง
ครับพูดเป็นเล่น
ขาย จริง
นี่นี่งาน custom
ใช่งาน custom
สุดเฟี้ยวอ่ะ
ครับผม เราก็ทำออกมา
นะฮะ
ยอดจับจองถล่มทลาย
จริงป่ะ
เปล่า เงียบ
เงียบอ่ะอ๋อถล่มทลายเงียบ
เปล่ามีมีมีก็ก็ยังมีคนซื้ออยู่ไป
อ่ะ เดี๋ยวผมช่วยขายผมช่วยขาย
เรื่อยๆ
ครับผม
ครับผม แล้วก็ส่วนในพักเท้าเป็นของลาโซ่หรือลอนซ่าเนี่ยแหละ
อ่าฮะ
ไอเนี่ยพวกแป้นต่างๆมันเลยเข้าดูกับไออารมณ์ของมันอยู่บอเลคโล
ครับ
อี พี สาม อยู่ใน Honda Civic Type R อี พี สาม
อ่า
ใช่ Integra ดี ที ไฟว์ อ่ะ สีเหลืองแต่เบาะสีแดงอ่ะ
อืม ครับผม
อารมณ์มันติดตา
เออเออมันประมาณนั้นนะ
เราก็เลยแบบอยากได้อารมณ์ Type R หน่อยๆอ่ะ
ครับผม
แอบแอบ Type R อย่างเงี้ย
ไอ้เจ้าตัวนี้ได้มาเท่าไหร่
เจ้าตัวนี้ก็สองหมื่นกว่าบาท
พักมือพักเท้าฟิต
ฟิตครับ
ใช่ไหม
ส่วนผ้ารองแขน custom เอา เพราะมันเก่าแล้วไง
เอาเหรอ เอาเหรอ
เก่าแล้วมันเลอะแล้วผมก็เลยไปหุ้มผ้าใหม่
เออสวยนะสวยนะ
ก็ให้มันดูลงตัวด้วยการแบบตัด layer นิดนึง
เหมือน เหมือนผ้าวีเทคอะ
เอ่อมาลงประมาณนั้นครับผม
ใช่ไหมข้างหลังนี่มันยังไงบ้างครับคุณเอก
คือด้วยความที่เราได้ล้อมาห้าวง
อ่าฮะ
เราก็อยากให้มันเป็นยางอะไหล่
อ่าฮะ
ด้วยความโง่นี่แหละก็ไปวางแล้วมันวางกับไอตัวแผ่นปิดท้าย
อ่า
มันก็ไม่ไม่พอ
อ่าฮะ
ผมก็เลยไปให้อลูชีตเป็นคนขึ้นรูปให้แล้วบวกกับในเนี้ยเราใส่ตัว
เล่ามา
sub box เขาเรียกว่า
ซับบูเฟอร์
ซับวูเฟอร์ของโบนไว้
อ่า ไหนอะผมไม่เห็นเลยไหนอะ
อยู่ข้างในนี้
อ่าโอเคบึ้มบึ้มมานะ
แต่ด้วยความที่เราอยากให้มันแน่นนะเราก็เลยไปอัดนวมไว้
อ่าฮะ
พอเวลาซับวูเฟอร์มันทำงานเนี่ยเสียงมันจะทุ้มแล้วโอเค
อ่าฮะ
เออโดยโดยที่เราไม่ต้องไปแบกเครื่องเสียงให้มันหนัก
อ่าอ่าใช่ใช่ส่วนใหญ่เราทำทำซับมันต้องตีตู้
มัน เขาจะแบกเต็มเลยเราก็เข้าใจนะคนชอบเสียงดนตรีแต่เราก็ชอบไง
มันต้องตีตู้มันต้องตีตู้
เออแต่เราไม่ไม่ไม่ต้องไปตีเราใช้ซับวูเฟอร์
ครับ
แล้วเราก็เอานวมของเราเนี่ยไปอัด
อ่า
ทับกันไว้ ความทุ้มของเสียงมันก็อยู่แบบ ก็ไอ้กังวานดีเหมือนกันใช้ได้
อ่าถ้าใครสนใจนะฮะทักผมมาได้ทางทางทางช่องนี้ได้ตลอด
ก็ทัก <laughs> ส่วนไอ้นี่
อันนี้
แฮนด์
คำเขาเรียกอะไรคำสี่
แฮนด์จักรยาน
ฮะ
พูดเล่นอันนี้เป็นมันเหมือนผมหามาหลายปีอะผมหาชิ้นที่สองเจอแล้วคือชิ้นนี้
มัน มันคืองานอะไรยังไง
เป็นงานยุ่นครับ
ปกติชาวบ้านเขาใส่ X bar X อะไรก็ว่าไป
เขาใส่ X bar
อ่า อันนี้คืองานยุ่นแท้ๆอยู่
ยุ่นแท้ๆแต่ไม่ทราบสำนัก
อ่าแต่มันโหลงตัวมากเลยในสีดำด้านด้วย
เออมันมันหุ้มสปองมาอยู่อ่ะอยู่แล้วแล้วก็บวกกับไอ้นี่เป็นชุดมันไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยคือชิ้นที่สองที่ผมหาเจอ
ครับ อ่าฮะ
ครับผม
อ่า
ส่วนข้างหลังก็จะเป็นของคัตโกะคุดโกะคุดโกะ
คุสโกอ่าอ่าคุสคุสโกคุสโกใช่แต่เขาก็เรียกคัสโกกันทั้งประเทศนะแต่ถ้าพวกรู้ลึกจริงนี่คือคุสโก
เขาเรียกคุดโกะคุดโกะ อ่า เขาเออ ถ้ารู้แล้วเขาจะเรียกคุดโกะคุดโกะ
สำหรับวันนี้นะฮะผมเชื่อว่าสาวกฟิตหรือแจ๊สเนี่ย น่าจะชื่นชอบเทปนี้เป็นพิเศษเลยนะฮะส่วนวันนี้เนี่ยก็ขอขอบคุณคุณเอกมากเลยนะฮะเอกอันเลส
Unleashed ยี่สิบสอง
อันอันลียี่สิบสองนะ
แต่มีคนถามนะ
ว่า
มันคืออะไรคือการตั้งชื่อแกงครั้งแรกมันตั้งชื่อว่า
แล้ว
Unleashed มาก่อนแปลว่าปลดปล่อย
อ่ะบปล่อย
ผมก็เลยบอกว่ามันมันเฉยๆอ่ะผมชอบอะไรที่มันแปลกๆผมเป็นคนคิดต่างแหละ
อ่าได้
ผมบอกมึงเติมยี่สิบสองไว้หน่อยจังหวะนั้นผมไปซื้อ ของที่วงเวียนยี่สิบสอง แล้วไปเจอยาย
ไปตอนไปตอนเที่ยงคืนป่ะ
ไม่ใช่ไปตอนบ่ายๆแล้วยายถามว่าไอ้หนูเที่ยวไหม
อ๋อเหรอ
มันก็เลยกลายเป็นที่มาของ Unleashed ยี่สิบสองแปลว่าอะไรวะปลดปล่อยกะหรี่วงเวียนยี่สิบสอง
อ่า อ่าสำหรับวันนี้นะฮะก็คงมีความสุขกับ อี พี นี้ไม่มากก็น้อยนะฮะผมและคุณเอกเนี่ยจะต้องขอลาไปก่อนอาทิตย์ต่อไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมติดตามได้ในช่อง SBA แห่งนี้นะครับผมและคุณพี่เอกต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight.
Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you.